ครับกราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเสนอนะครับ หลวงพ่ออุตตมะนะครับ แห่งวัดวังก์วิเวการามนะครับ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์นี้ผมได้เดินทางไป ทำบุญกฐินนะครับที่ อำเภอทองผาภูมินะครับที่สำนักสงฆ์นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสแวะไปกราบขอพรนะครับ หลวงพ่ออุตตมะ แห่งวัดวังวิเวการาม และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือ เป็นพระพุทธคยานะครับเจดีย์นะครับ ที่หลวงพ่อได้สร้าง ไว้นะครับ เจดีย์จะเห็นว่าสวยงามมากเลยนะครับ เพราะว่าทำเจดีย์ สร้างเจดีย์นี้ขึ้นมาก็จะสไตล์คล้ายๆกับ ประเทศพม่านะครับเพราะแกเป็นคนพม่าแล้วก็เป็นที่ศรัทธาของคนมอญเชื้อสายไทยนะครับ และที่เห็นอยู่นี่นะครับ ผมก็ได้เดินทางมาที่ ศาลาที่ ไว้สรีระสังขารหลวงพ่อนะครับ สรีระสังขารหลวงพ่อจะอยู่ข้างในนี้นะครับ เราจะพาไปชม รูปภาพนะครับรูปภาพสมัยที่หลวงพ่ออุตตมะยังมีชีวิตอยู่นะครับผม นี่นะครับ อ่าประคำนะครับแกถือประคำ แล้วมันจะมีรูปภาพอยู่รูปนึงนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จมาหาหลวงพ่ออุตตมะนะครับ เนี่ยครับ ครับ แล้วก็มีสะสะพานมอญนะครับสะพานเก่านะครับสะพานเก่าที่ ก่อนที่จะพังไปนะครับแล้วก็มาสร้างสะพานใหม่นะครับ สะพานไม้ และนี่นะครับผมได้เดินทาง ผมได้เดินเข้ามาในศาลาแล้วนะครับ จะไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับ จะเห็นว่ามีหลวงพ่อ ที่อยู่ในวัดนะครับ ให้ประคำนะครับจะโยนประคำใส่คอ นะครับ ต้องเล่าก่อนนะครับว่าหลวงพ่ออุตตมะหรือ พระราชอุดม มงคลนะครับ ชื่อเต็มเขานะครับชื่อเต็มของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่ออุตตมะแห่งวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรี เกิดเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็มรณภาพเมื่อ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับที่โรงพยาบาลศรีราชนะครับ ภาพหลวงพ่อจะ เป็นพระนักธุดงค์นะครับธุดงค์ไปไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อยหลายปีนะครับธุดงค์ออก ออกไปตาม หุบเขา นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อก็จะอยู่ใน ในโรงนะครับในโรง สรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับ จะจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ ผมซูมไปแล้วนะครับเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็จะมีรูปเหมือนหลวงพ่อนั่งอยู่นะครับ นี่ ทำ สวยมากเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ผมไปครั้งที่สองแล้วนะครับ สวยครับสวย มีครั้งหนึ่งนะครับเคยผมเคยได้อ่านประวัติมานะครับว่าครั้งหนึ่งเคยแกเคยธุดงค์ไปนะครับไปเจอกับหลวงปู่แหวนนะครับ อ่าที่บนเขานะ ไปเจอกับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง นี่ครับนี่ครับโยนแล้วครับประคำนี่นี่ครับ นี่ครับ ประคำครับ แล้วก็นี่นะครับก็คือสะพานไม้นะครับ อ่าที่ยาวที่สุดในอันดับเป็นอันดับสองของประเทศไทยเลยนะครับ นี่นะครับ แม่น้ำซองกาเวียนะครับ หลวงพ่อเป็นคนสร้างนะครับสะพานนี้เป็นสะพาน สะพานไม้นะครับ เคยพังไปก่อนหน้านั้นนะครับ จำไม่ได้ว่าปีอะไรนะครับแต่นี่เป็นสะพานใหม่นะครับที่หลวงพ่อได้สร้างไว้ แล้วก็จะมีวัดเก่าด้วยนะครับวัดเก่าแต่พอดีเราไม่ได้เดินทางไปนะครับ วัดเก่าที่วัดจมน้ำนะครับ นี่นะครับ